การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาทีมชาติไทย พบทีมชาติจีน หลังสร้างผลงานสุดยอดเยี่ยมพลิกตบเอาชนะแชมป์เก่าญี่ปุ่นสุดมัน สามถึงสอง เซต ทะลุเข้าชิงชนะเลิศกับจีนดีกรีอันดับ ห้า ของโลกแม้สาวพญามังกรใช้ผู้เล่นชุดที่เพิ่งคว้าเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลก ผู้เล่นในลีกค่าเฉลี่ยอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่จีนก็คือจีน รูปร่างสูงใหญ่ หนึ่งเก้าศูนย์ หลายคอนอมีจุดแข็งการบล็อกที่ดีแถมยังทุบเวียดนามขาดลอยได้พักเต็มที่ถือเป็นคู่ต่อสู้หนักหนาเอาการสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราในครั้งนี้ นัดชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงชิงชิงเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เอ็น ดี Asian Senior Women S Championship ทีมชาติไทย พบทีมชาติจีนในวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาความพร้อมและโอกาสเก็บชัยชนะของเรามีมากน้อยแค่ไหนไปติดตามบทวิเคราะห์กันครับ ความพร้อมทีมชาติไทย อันดับ สิบสี่ World Ranking แทบเรียกได้ว่าใส่กันหมดก๊อกสองก๊อกสามไปแล้ว มีเวลาพักก่อนนัดชิงเพียง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงโค้ชด่วน ดนัยศิวชรเมธากุล ใช้เวลาไปกับการ recovery เรียกความฟิตกลับมาสู่ทีมให้ได้มากที่สุด ซึ่งสภาพทีมไม่มีใครบาดเจ็บแต่อย่างใดตัวหลักอย่างอัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรีหรือสาวผู้พรพันธ์เกิดปราดที่โชว์ skill การเซตมือเดียว จนผู้เล่นญี่ปุ่น ถึงกับตะลึง พร้อมเต็มที่สำหรับนัดชิงเรื่องพละกำลังไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแฟนๆวางใจได้ครับ คาดว่าโค้ชด่วนจะใช้ผู้เล่นชุดดีสุดออกสตาร์ตตัวจริงเหมือนเช่นเคย คาดการผู้เล่นชุดแรก พรพันธ์เกิดปราด เซเทอร์ ชัชชุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยากกรำ สศิภาพรจันทรวิสูตรและปิยนุชแป้นน้อย ลิเบโร ความพร้อมทีมชาติจีน อันดับ ห้า World Ranking นำโดยเจ้าหยง ผลงานนำทีมคว้าเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยที่เฉิงตูเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมายังยึดตัวหลักจากชุดนี้เดินทางมาแข่งชิงแชมป์เอเชียถือว่ารวมทีมกันมานานมีผู้เล่นน่าจับตาคืออู่เมิ่งเจียรวมถึงเฉาเย่ถังและหยางฮั่นยู่บอลเร็วเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรที่มีดีทั้งเกมรุกเกมรับสลับกันเป็น top score ในแต่ละนัดจุดแข็งของเขานอกจากการบล็อกยังมีจุดตบที่สูงมาก น่าใช้ความได้เปรียบเรื่องความแข็งแกร่งและร่างกายสดกว่าเปิดฉากโจมตีตั้งแต่ต้นเซตปิดเกมเร็วที่สุด เพราะหากยื้อไปเรื่อยๆสาวจีนชุดนี้ดูมีความกดดันพากันออกทะเลได้เหมือนกัน คาดการผู้เล่นชุดแรก จู้เสี่ยวถิง เซเทอร์ อู่เมิ่งเจี๋ย จงหุย เฉาเย่ถัง เจ้าถิงถิง หยางฮั่นยู่และซูเจียหนาน ลิเบโร สถิติพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง จีนชนะไทย สามถึงสอง เซต สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบห้าถึงสิบ รอบรองชนะเลิศเอวีซีคัพ สอง พันยี่สิบสอง ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะจีน สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบสาม ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบห้าถึงสิบเอ็ด เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จีนชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสิบเก้า จีนแพ้ไทย หนึ่งถึงสาม เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบสองถึงสามสิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันสิบเก้า จีนชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงเก้า เนชั่นลีก สองพันสิบเก้า ผลงานในรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทย ชนะญี่ปุ่น สามถึงสอง เซต ชนะเวียดนาม สามถึงหนึ่ง เซต ชนะเกาหลีใต้ สามถึงศูนย์ เซต ชนะมองโกเลีย สามถึงศูนย์ เซต ชนะออสเตรเลีย สามถึงศูนย์ เซต ทีมชาติไทย ชนะเวียดนาม สามถึงศูนย์ เซต ชนะญี่ปุ่น สามถึงสอง เซต ชนะอินเดีย สามถึงศูนย์ เซต ชนะคาซัคสถาน สามถึงศูนย์ เซต ชนะฟิลิปปินส์ สามถึงศูนย์ เซต บทวิเคราะห์ แม้เสียเปรียบเรื่องรูปร่างแต่เรื่องฝีมือเราไม่เป็นรองกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจฮึกเหิมสุดขีดจีนชุดนี้ด้วยความผู้เล่นยังเป็นดาวรุ่งหลายครั้งหากอยู่ในสถานการณ์กดดัน มีปั่นป่วนได้เหมืออนกัน มีข้อผิดพลาดให้เห็นพอสมควรเมื่อต้องตกอยู่ภายใต้เสียงเชียร์รอบสนามถูกสาวไทยแลกหมัดสู้ไม่ได้เล่นตามเกมของตัวเองเชื่อว่าจีนชุดนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหากเราชนะญี่ปุ่น ที่เล่นกับจีนอย่างสูสีได้ทำไมเราจะชนะจีนอีกไม่ได้ ผลการแข่งขันที่คาดทีมชาติไทย สามหนึ่ง ทีมชาติจีน ทัศนะเรื่องกระดูกประสบการณ์สาวไทยเหนือกว่า วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทย พบทีมชาติจีน จะมีขึ้นในวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมา ช่องถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ลิงก์ดูวอลเลย์บอลไทยจีน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เอเชียได้อีกครั้งในรอบ สิบ ปีหรือไม่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทย ต้องเป็นกำลังใจให้เยอะๆไทย เจอจีนนัดสำคัญแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ